สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการเข้าใช้งานปอยเปตนะครับ ก็จะมาสอนฝากถอนนะครับ ว่าทำยังไง ก่อนอื่นเราสมัครเสร็จนะครับ เราก็กดคำว่าเมนูนะครับ แล้วก็กดตรงฝากถอนนี้นะครับ สำหรับเวลาถอนนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะสอน เติมเครดิตก่อนดีกว่าครับ ให้กดอันสีฟ้านะครับ แล้วก็ เลือกบัญชีที่เราจะโอนไปนะครับ พอเลือกบัญชีเสร็จ เราก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับ สมมติว่าเติม หนึ่งพัน ก็ใส่ หนึ่งพัน นะครับ พอโอนเสร็จปุ๊บ ถ้าอยากให้เขาเติมเครดิตให้เราเร็วๆให้เราใส่ ตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ ที่เป็นสลิปการโอนของเรา เวลานี่ต้องตรงกับเวลาที่เราโอนนะครับ เนี่ยครับ เวลาตรงเนี้ย เนี่ย นาทีด้วยนะครับ นาทีก็ต้องตรง และต้องเป็นบัญชีเดียวกับที่เราสมัครนะครับ เสร็จแล้วกดแจ้งเติมเครดิตได้เลยนะครับ นะครับ อันสีเลือดหมูนะครับ สีเลือดหมูสีแดงๆเนี่ย กดแจ้งขอเติมเครดิตไปได้เลย แต่อันนี้ผมไม่ได้เติมนะครับ ก็เลยไม่ได้กด โอเค ทีนี้กดเมนูอีกที มาถึงการถอนกันบ้างนะครับ การถอนก็ กดตรงแจ้งขอถอนเครดิตสีแดงๆเนี่ยครับ กดเข้าไป อ่า การถอนง่ายเลยนะครับ ถอนวันหนึ่งได้ห้าครั้ง ถ้าสมมุติว่าเราได้มา สองหมื่น เราก็พิมพ์ สองหมื่น อ่า สมมุติว่าผมมีถึง สองหมื่น แต่อันนี้ผมไม่ถึง สองหมื่น ผมไม่มีเครดิต ก็เลยยังไม่สามารถถอนได้นะครับ โอเคนะครับ พอใส่จำนวนเงินแล้วเราก็กดแจ้งขอถอนเครดิต ตรงนี้ มันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีเครดิตให้ถอน อ่า ทีนี้ เวลาเราจะเข้าเล่นเรากดตรงเมนูนะครับ กดเมนู แล้วก็บรรทัดที่สองนะครับ เล่นเกมนะครับ เรากดไป มันจะมีคาสิโนกับลอตเตอรี่ แต่ส่วนใหญ่คนก็จะเล่นคาสิโนครับ เรากดเข้าไปคาสิโน มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ เวลาเราจะเล่นบาคาร่า เราก็กดนะครับ มันจะมีคำว่าบาคาร่าอยู่ตรงมุมข้างบนซ้ายมือนะ เป็นคำว่าบาคาร่า บาคาร่าไม่มีค่าคอมมิชชั่น บาคาร่าประกันภัย เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็นเสือมังกร แต่ถ้าเราจะเล่นบาคาร่าอย่างเดียวเลย แล้วก็นะครับ เลือกบาคาร่าอย่างเดียวเลย ทีนี้มันก็เป็นบาคาร่าอย่างเดียว เวลาเราจะเล่นเนี่ยเรากดเล่นเกมสีแดงนะครับ กดเข้าไป ครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้เลย ประมาณนี้นะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
สนใจที่เอ่อ ใครที่สนใจสมัคร เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้คลิปนะครับ
เพลเยอร์ เจ็ด
ขอบคุณครับ
แต้ม